สวัสดีค่ะ พบกับพี่นาอีกแล้วนะคะ วันนี้พี่นาพาชมเด็กๆนะคะ ไอ้เจ้าเปี้ยนนี่สนมากเลย วันนี้พี่นาพาชมเด็กๆนะคะว่าณวันนี้นะเขาไม่ค่อยกินอาหาร ลูกป้อนที่พี่นาป้อนให้แล้วนะคะ เพราะว่าเขาโตกันแล้วนะคะ เขาเริ่มที่จะกินอาหารเองนะคะ มีตัวน้อยตัวเดียวที่พี่นายังป้อนอยู่นะคะหนุนนะตัวน้อยตัวไหนนั่นนะคะ อันนี้เจ้าแชมเปี้ยนนะ พยายามจะออกจากไอ้นี้ <laughs> พยายามจะออกจากกรงที่พี่นา ขังเขาไว้ โอ้ยเขาวุ่นวายมากเลยถ้าเขาออกมาค่ะ โอ้ยโดนจิกโน่นนี่ไปทั่วเลยค่ะ แล้วก็บินขึ้นสูงๆเนาะ เรียกก็ไม่ค่อยอยากจะลงแล้วนะเจ้าแชมเปี้ยนวันนี้นะเนี่ย ขวามือนั่นน่ะคือเจ้าแชมเปี้ยนนะ พี่นาก็ นำน้องๆทั้ง3คนนะมาอยู่กับแชมเปี้ยนนะคะ นี่มาแล้วมาแล้วมาแล้ว <laughs> น่ารักมากเลยค่ะ ก็ตัวอ้วนค่ะ ตัวอ้วนตัวใหญ่กว่าแชมเปี้ยนแล้วนะคะ ตัวใหญ่มากเลยนะ แชมเปี้ยนไปไกลๆเลยเราอะ แชมเปี้ยนไปไกลๆเลย ดื้อมากนะแชมเปี้ยน นี่ดูแชมเปี้ยนดูแชมเปี้ยน <laughs> น้องตัวใหญ่กว่าค่ะ นี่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 โดนน้องกัดเลย ดื้อใช่ไหมแชมเปี้ยนดื้อใช่ไหม แชมเปี้ยนดื้อมาก แต่แชมเปี้ยนเขาน่ารักนะคะ เขาไม่กัดพี่นาหรอก แต่ตัวน้อยๆเนี่ยกัดพี่นานะคะ กัดมือเจ็บด้วยนะคะ ก็อาหารของเขาพี่นาก็ให้แทะ millet นะคะ millet แกะ millet เล่นกันไปอะไรกันไปนะ แต่ว่าที่เขาจะกินได้เยอะๆจริงๆก็จะเป็นขนมปังนะคะ พี่นาก็จะให้ขนมปังกับเขาเนาะ ขนมปัง แผ่นๆนะ ยี่ห้ออะไรก็ได้นะคะ บินกันใหญ่เลย <laughs> ไม่เอาลูกไม่เอา ไม่ ยายขี้เกียจจับป้า ไม่ต้องเลย ไม่ต้องมาหายายเลย พยายามจะคุยมาหาพี่นา ไม่ต้องมาลูก ไม่ต้องมา ไปอยู่ข้างนอกเลย <laughs> อาจจะตาลายนิดนึงนะ เนี่ย น่ารักมากเลย ไม่ต้องมาลูก ไม่ต้องมาเลย ไปอยู่ตรงโน้น ไม่ต้อง ลูกไม่ต้อง พยายามจะมุดมาหาพี่นา เจ๊เอ๋ลูก ไปอยู่ตรงโน้นเลย โอ้โห บังกล้องยายหมดแล้ว น่ารักมากเลยค่ะ ตอนนี้4ตัวแล้ว ไม่ต้องออกมา ลูกไม่ต้องออก ดูดิ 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 เกาะมือถือเฉยเลย ไปลูกไป ไป ไปลูกโอ้โหมาบังมือถือยายหมดเลยไอ้ตัวยุ่ง ไอ้ตัวยุ่งขอโทษทีนะถ้ากล้องจะมืดบ้างอะไรบ้างนะนี่ ตัวยุ่งทั้งหลายพยายามจะปิดหน้ากล้องพี่นานะมาแล้วมาแล้ว ไม่เอาลูกไปอยู่ข้างในไปอยู่ข้างในลูกนะ ไม่เอาไปอยู่ข้างในเลยอยู่ข้างใน นี่อยู่นี่อยู่นี่ สนมากเลยค่ะสนสนสน ไม่เอาสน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 เกาะอีกแล้วครับเกาะอีกแล้ว เอา ไม่เอาแล้ว ตาลายแล้ว เดี๋ยวพี่ๆน้องๆตาลายแน่เลยดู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 สนมากเลยเนี่ย เอาออกมาเขาก็บินค่ะ <laughs> เกาะมือถือแล้วค่ะ <laughs> ดื้อมากไอ้ดื้อไอ้ดื้อ <laughs> ขอโทษทีนะคะ เอาละเอากล้องออกมาดีกว่านี่เห็นไหมเห็นไหมคะเห็นตัวยุ่งไหมคะเนี่ยดูตัวยุ่งดิดูตัวยุ่งเดี๋ยวพยายามจะดึง พยายามจะเปิดกรงมาหาพี่นานะคะ ไม่เอาไม่เอานี่มันนกหรือจิ้งจกกันแน่เนี่ย นกหรือจิ้งจกลูก หืม หนูเป็นนกหรือเป็นจิ้งจกลูกดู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  ดู บินเก่งมาก เขาจะไม่เชื่องเหมือนแชมเปี้ยนนะคะ แชมเปี้ยนเขาจะเชื่องเชื่องดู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 ไม่เอาลูกไม่ออก <laughs> ไม่เอาไม่ออกไม่ออกยายขี้เกียจจับหนูอะ เอาขนมปังไหมลูกเอาขนมปังเดี๋ยวยายเอาขนมปังให้นะ นี่ดูดิดูสิดูสิตัวเนี้ยจะสีหมอกเนี่ย สายหมอกสีหมอก <laughs> เรียกมั่วแล้ว เนี่ยตัวเนี้ยจะดื้อ ดื้อแล้วก็แข็งแรงถ้าเขาบินขึ้นไปสูงๆนะพี่นาเรียกยังไงเขาก็ไม่ลงค่ะเขาก็ไม่ลงเนาะแล้วพี่นาก็โอ้โหเหนื่อยอ่ะกว่าจะเอาเขาลงมาได้อะ บินสูงมากเลยนะไม่เหมือนแชมเปี้ยนนะคะ สรุปแล้วเนี่ยขาวๆม่วงๆนะคะโน่นแชมเปี้ยนนั่งอยู่ข้างในโน่นแล้วก็ตัวน้อยนี่นะคะตัวน้อยนี่อีกตัวหนึ่งนี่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 อยู่ข้างนี้ตัวแล้วก็นู่นตัวนู้นในสุดนะตัวเล็กสุดนะคะ จ้ะพี่นาก็พามาชมความน่ารักเนาะ นี่เดี๋ยวพี่นาจะบอกว่านี่พี่นาเนี่ยพี่นาใช้นี่นะคะขนมปังนะคะ พี่นาใช้ขนมปังป้อนเขานะ เอาขนมปังวางไว้เขาเลยนะคะขนมปังด้วยแล้วก็ ให้ millet ด้วยนะคะ millet ให้เขาได้แบบว่าฝึกแทะฝึกแกะอาหารด้วยนะคะ น่ารักมากเลยดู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  ไม่มาไม่มาลูกไม่มานี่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  กัดเดี๋ยวนี้กัดกัดกัดเห็นไหมเนี่ยกัดอีกแล้ว จ้า ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะคะ กัดกัด สนไหมคะสนมากเลย สวัสดีค่ะ อายุประมาณ2 อาทิตย์กว่าๆนะคะ2 สัปดาห์กว่าๆก็ เริ่มที่จะให้อาหาร นอกจากอาหารลูกป้อนแล้วนะคะ ตัวนายยังเล็กอยู่นะ ตัวนายนู้นน่ะพี่นาก็ยังป้อนอาหารเขาอยู่นะตัวนายนะคะ นั่งหลับและปกติเขาจะนอนใน ตะกร้าน้อยๆนะ แต่วันนี้พี่นาเอามาอยู่กับพวกพี่ๆเขานั่งหลับเลย บ๊ายบายค่ะ บ๊ายบาย